ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พิวก่อนนะคะ
นั่งแล้ว
ตอนนี้โอ้ข้าวจีปั้นใหญ่
ข้าวจี่ปั้นใหญ่อิ่มได้ 3 ค่น
นี โอ้กินกิมกันทั้งบ้าน
อิ่มได้3 คนใช่ไหมมิน อิ่มได้ทั้งบ้าน
<laughs>
เรียกป้าที่บ้านมาป้าที่บ้านมากินข้าวจีกันอีกที บ้าน เรียกบ้านเร็ว
เรียกบ้านมากินข้าวจีเร็ว
อุ๊ยแก้มแตกแล้ว
<laughs> ขนาดท่าอยู่ได้หั่นน่ะ
แก้มมันเตะ บ่
น่าท่าโลสันเฮยอยู่ได้หั่นน่ะ
แก้มมันเตะ
มันยังแตะอยู่
บ้านกินข้าวจีบ้าน
อุ้ย
บ้านกินข้าวจี
บ้าน
บ้านกินข้าวจีกัน
โอ้เดี๋ยวมันเบี้ยไปเอาน้ำมามัดผมให้ด้วยรู้เนาะ โอเค
ตอนนี้นะคะเราก็จีข้าวจีปั้นใหญ่ปั้นยักษ์นะ FC
เดี๋ยวมันยังไม่สุกนะลูก
ขอหน่อยขอหน่อย
เอา
ขอหน่อยขอหน่อย
โอ้ขอหน่อยขอหน่อย
ขอหน่อย เขาจับหน่อยเขาจับหน่อยโอ้สีนี่คือสแมนพึ่งวานนี่เนาะไม่ออกเลยสีนี่ เอาตัวนี้เอาตัวนี้เดี๋ยวย่าจีให้
ไม่อยู่ตรงนี้นะ
จีไม่ได้มันควันมาลูกมันจะโดนดินแล้วเราจะกินไม่ได้
โอ้มันควันลูกเดี๋ยวมันไฟไหม้
เดี๋ยวย่าจีให้ย่าจีให้
งานนี้จะสุกไหมข้าวจีแล้ว
ไม่งานนี้ จะสุกไหมเนาะนี่อันนี้ข้าวมันเกลือก่อน
โอ
โอ้ไม่สุก้นะมีไหนทำอย่างนั้นอ่ะ
มันไกลลูกมันไม่สุก
เล็บมีเนี่ยโดนอะไรมานี่
จะทาสี
บุ้ยทำไมเป็นสีเขียวเลยลูกสีเขียวสีน้ำเงินเลยล่ะ เอาไปให้แม่ดูหน่อย
เอามาดูดิเบี้ยดูมันเป็นอะไรนะ
เอามาดูเนี่ยดูนะทำไมเป็นอะไรอย่างนั้น
อ้าวมันเป็นอะไรลูก
เป็นอะไรนะ
อู้หนูมาทาให้เหรอ
ใครทำให้ใครทำให้
หนูทาให้เหรอลูก หนูทาให้เมื่อคืนเหรอหนูเหรอ โอ
หนูให้ญ่ไหม หนูใหญ่ไหม
หนูให้อันนี้ มาเลยเจ็บ
ดู โอ้โห เจ็บเลยร้องไห้เลยใช่ไหม อ๋อมันมาทาให้ตรงไหนตอนไหนเนาะทำไม
โอ้ตอนมีหลับเหรอลูก
ตรงนู้นน่ะ
โอ้ตอนมีหลับแล้วมันมาน่ะ
มาตอนมีหลับบ่
มัน หนูเกิน
<laughs>
ก็จีแล้วก็จีแล้วก็
โอ้
โอ้ย
จี
เรียกเลยถ้าบ้านมากินเลย บ้านมากินข้าวจีกัน
บ้านก็คุย ไม่มองมาหาเราเลยบ้านเนี่ย
มันคุยธุระกับนั่นอยู่ อู้สวยจังเลย กินน้อยผูกโบรอกินข้าวจี
สวยจังเลย
สวยจังเลยค่ะอู้เก่งจังเลย
ดีมาก
กินข้าวจีปั้นใหญ่จะได้โตไวๆไปโรงเรียนกับอาพลอย อู้เป็นอะไร
เล็บสวย
เล็บฉวย เล็บฉวยโอ้ย ขโมยสีเมจิกมาแล้วเนี่ย แอบทาเล็บได้เนี่ยใครทาเนาะหนูเหรอ หนูเหรอหนูอะไรหนูมินเหรอ หนูมิน
หนูใหญ่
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 เอ้ยหนูใหญ่
หนูใหญ่เลยลูก
หนูใหญ่มินน้อยบ่หลัว
ขโมยของใครมาเนาะ
ขโมยของ มีไปเยอะ
ยามันละมีหยดบ่เอากระตามเขาก่อนไหม
น้อยของมีเราไม่ใช่
FC
ข้าวจี่ปั้นใหญ่เลย
ปั้น อันนี้เขาบอกว่าปั้นหัวมังงา
ต้องดูไทย
พ่อแม่จะบอกว่าโอ้ปั้นห้าหัวมังงา
ปั้นผูมังเหงาบ่ อู้น่าอร่อยจังเลย น่าอร่อยจังเลย มีอย่างอะไรไหมเนี่ย ไม่มีเลย ไม่มีเลย เป็นไรจอกอันเดียวก็พอนะ หงา ล่ะเฮ้ย เดี๋ยวเปรี้ยวเห็นนะเปรี้ยวเฮ้ยใครไปทาเฮ้ยชนไว้ ไม่เห็น
เออกลัวเปรี้ยวโอ้กลัวเปรี้ยวเลยสิโอ้ซ่อนไว้แบบนั้นเหรอ
เปรี้ยวว่าใครขโมยสีแม่มาทาเล็บ
กลัวเปรี้ยวไหม
มินจะว่าไง
มินจะว่ายังไงซ่อนไว้อย่างนั้นเหรอ
ใครขโมยสีแม่ไปเนาะ ชนเลยเหรอ
อ๋อซ่อนเปรี้ยวไว้
แม่จะได้ไม่เห็นเหรอลูกเปรี้ยวจะได้ไม่เห็นเหรอ
ไม่ให้เปรี้ยวดูไม่ให้เปรี้ยวดูเหรอ
อู้กระต่ายนี่ว่า กระต่ายนี่ว่า กระต่ายงำงำงำ
อ้าวเอามาแค่นี้นะ
เอาสุกแล้ว
สุกแล
โอ้
วโอ
เอาไหม
้อ่ะ บีเลยบีเลย
ว้า
ร้อน
เปรี้ยวไปแล้ว
เปรี้ยวไปแล้ว
เปรี้ยวไปไหน
เปรี้ยวไปชูละ
เปรี้ยวไปดูละ
เปรี้ยวไปธุระโอ้เปรี้ยวไม่มาเอาออกมา
เอาเลย
เอาออกมาเปรี้ยวไม่ได้มาแล้วเอาออกมาเลย
เอาเลยเปรี้ยวไม่ได้มา
เปรี้ยวไม่ได้มาเปรี้ยวไปธุระ
ข้าวจี่บ้านใหญ่เลย ทำยานอาจารย์เปรี้ยวหายอยู่เนาะ
อืม อ่ะ อ่ะ
กินกันเลย
กลัวเปรี้ยวว่าบ่ กลัวเปรี้ยวว่ามินบ่ โอ้ย
อร่อยไหมลูก
เสียงอ่ะ
เคี้ยวแล้วกรอบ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 
อร่อยไหมมิน มิน
กรอบมาก
อร่อยไหมอร่อยไหมลูกอร่อยโอ
เอาเล้ย
เอาอีกเอาอีก
เอาเลย
เอาอีก
ทำหนูเนี่ย
ใครทำหนูเนี่ย
หนูแม่ หนู
ใครทำหนู
แม่หนู
โอ้แม่หนูทาให้เหรอลูก
แม่หนูเหรอ ใครทำหนูเนี่ย
แม่หนู
แม่หนูเหรอ แม่หนูใหญ่ๆนะเหรอ หนูเล็กหรือหนูใหญ่
หนูใหญ่
มาอีกเลย ปั้นข้าวจี่ซ้ำหัวหมาเหา
เอาลง กินหมดยังกินหมดแล้วยัง
หมกมันแซงแล้วก็ จีเขาจี
หมดแล้ว
โอ้เก่งจังเลย
ไม่ กินหรอกไปกิน
เอามากินเหรอ นะกินข้ามเดี๋ยว กินหน่อยหน้ากินหน่อยหน้าจะได้โตไวๆถ้างั้นก็ไม่กินไม่ได้ไปโรงเรียนกับพี่พลอยนะ
ข้าวม่องเกลือข้าวม่องเกลือ
แม่ไปโรงเรียนนี้
ใช่จะได้ไปโรงเรียนอ้ามเก่งจังเลย ไม่กินไม่โตไปโรงเรียนนะไม่ได้ไปโรงเรียนนะพอใครตัวเล็กเขาไม่ให้ไป
กินให้โตไวๆเราจะได้ไปโรงเรียนกัน
เห็นไหมพี่พลอย กินเยอะมาก มินก็กินเยอะๆเห็นไหมตรงนี้ มินก็กินเยอะๆไงลูกจะได้โตเหมือนพี่พลอยไง แล้วมินจะกินข้าวกับปลาทูไหม ข้าวกับปลาทูไหม กินไหมลูก กับปลาทูไหม
ไม่กินกินข้าวจี่ก็พอป่ะ กินข้าวจี่ก็อิ่มแล้วเนาะ กินข้าวจี่ก็อิ่มแล้ว
อยากกินปลาทู
กินปลาทูไหมเดี๋ยวไปมาให้
จะได้สลัดบ่ลูก กินปลาทูจะได้สลัดกินปลา
กินปลาทูหัวแหลมใช่ไหม
ได้ไปโรงเรียนด้วย
ทูหัวแหลม อ๋อจะได้ไปโรงเรียนด้วย
เราจะได้ไปโรงเรียนถูกต้อง จะได้ไปโรงเรียน โอเค
ไปโรงเรียนไปโรงเรียนกับใครคะ
ไปโรงเรียนกับพี่พลอย
โอ้ยจะไปโรงเรียนกับ พี่พลอยชูนิ้วหน่อยไปโรงเรียนชูนิ้วหน่อยนี่นี่มิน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  ทำแบบนี้ ชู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  ชูขึ้น เดี๋ยวชูชู ชู เก่งจังเลยตบมือแป๊ะแป๊ะ
ได้ไปโรงเรียนกับพี่พลอย
โรงเรียนกับพี่บอยโรงเรียนกับเอามาไปเอาชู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 
โอ้ ชูนิ้วชูนิ้วชูนิ้วเร็ว จูจู
ไปจูจู
เร็ว เฮ้ย
จูจู
โอ้ยแบบนั้นมันจูจูอ่ะ
อ่ะ ข้าวมันเกลือนี่
อยากงานนี้
เดี๋ยวเบเอาไปให้เบไปให้นี่ปลาทู
อ๋อกินปลาทู
กินปลาทูกันจะได้ฉลาด
นี่ไปโรงเรียนกับพี่พลอย
ใช่ ไปโรงเรียนกับพี่พลอย
ปลาทูใหญ่
ปลาทูใหญ่เบอุ่นแล้ว
ทูน้อย
ปลาทูน้อย ไหนปลาทูใหญ่ปลาทูน้อย
ทูอูมันทูอูเดียว
ค่อยลืมค่อยลงไปเอาอันนั้นกันเลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ค่อยลงไปเอาที่ ไปลืม
มากินลูกกินลูกกินลูก เอาทำไมกินแต่ปลาทูอ่ะ
แล้ว
อิ่มแล้ว อย่างเบ็ด ต้องเอาข้าวด้วยนะลูกถ้าใครกินแต่ปลาทูอ่ะ มันจะเป็นพยาธิ อันนี้นึงนิดนึงนิดนึงอ่ะมินกินเองอ่ะหยิบเองอ่ะหยิบเองลูกกินเองเลย จิ้มเลย เอาป้อนแม่หน่อยป้อนแม่หน่อย
ลืมเลยนี่เด้อ
มาดิ
เราไปเพราะเราไม่ได้อัน
เนี่ยอะไรชุดไม่ดิ
โทรเขาโทรมานี่แหละ
อร่อยอร่อย หอมกันนะ รักเบะไหมลูก รัก เบะก็รักหนูนะ
ไม่มีประตู
นี่ไงลูกนี่เนื้อปลาเนี่ย เดี๋ยวเบะนี่กันนะ ปิดคลิปกันนะลูกกินแล้วค่ะ กินเลยค่ะมินน้อย สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะโอ้จุ๊บแก้มเบะด้วย